สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์ครับผม วันนี้อยู่กับชุดไฮบริดออฟกริดนะครับผม งานติดตั้งบนหลังคานะครับผม ลูกค้าบ้านโคกหนองนานะครับผม เซตนี้ อ่า สามสิบ แผงนะครับผม อินเวอร์เตอร์ สาม ตัวขนานเป็น สาม ชุดนะครับผม เป็น สิบห้า กิโลวัตต์ นะครับ ตอนนี้ติดตั้ง อ่า โครงสร้างแผงเรียบร้อยนะครับ เป็น mono half cell สี่ร้อย วัตต์นะครับ อ่า สามสิบ แผงนะครับผม เป็นเส้นละ สามสิบ อ่า เส้นละ สิบ หมายถึงอินเวอร์เตอร์ตัวหนึ่งเราใช้แผง สิบ แผงนะ เป็น high volt นะครับผม ของโกวัตนะครับ ตอนนี้เราเดินราง mounting ให้เรียบร้อยนะครับ สวยงามแข็งแรงนะครับ ไม่มีรั่วนะครับผม มียางลูกยางกันนะครับ เดินท่อร้อยสายไฟ เดิน ground ให้เรียบร้อยนะครับผม นี่ใช้งานนะครับ คุณภาพเลยนะครับ แผงคุณภาพดีเลยนะครับ โมโน อันนี้ รับการไฟออก ยี่สิบ ปีนะครับ ตัวนี้ นะครับ งานค่อนข้างดีนะครับ งานท่องาน ระบบความปลอดภัยของเราก็จะ safety ให้ลูกค้า ค่อนข้าง สมบูรณ์นะครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาลงไปดูข้างล่างนะครับ ตอนนี้เราดูงานติดตั้งชุดบนหลังคาที่เป็นมาตรฐานของเราหน่อยนะครับ อันนี้สามารถที่จะติดเพิ่มได้นะ ลูกค้าก็จะมาเพิ่ม เป็น ออนกริดก็ได้นะครับผม ออนกริด เพื่อที่จะใช้เป็น grid tie ใช้กลางวันนะครับผม ช่วงกลางวัน ตัว ออฟกริดก็เป็นเซตใช้กลางคืนนะครับ เนื่องจากบ้านหลังใหญ่นะครับ งานสวยๆของเรานะครับ สนใจติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผม โคราชโซลาร์เซลล์ ขอบคุณครับ